ฮอดแล้วฮอดทงหญ้าแล้ว เบิ่งดูหญ้านี่พี่น้องจนอยากท่วมงัว
ให้ให้เบิ่งให้ น่ะเจ้า
พอหญ้าจนท่วมงัวแล้วเนาะนี่เนาะ
ค่ะที งัวจักโต งัวเจ้าหกกะว่ะ
อันนี้อันนี้เจ้าของงัวน้อยๆนี่นะเจ้าของงัวนี่ <laughs> งัวหลายๆนี่จริงยังสิเหยียบเจ้าของอยู่หรอก <laughs> งัวงัวจักโตกว่าซะหก
อืม
โอ้หลายหลายกว่างัวนะเฮือนเนาะ
งัวที่แปดโต ถ้าดูผมยาว
โอ้ยมันนี่ลายงัวไปขาย เนาะสีเนาะ มันนี่เอางัวไปเลี้ยงเลยมันนี่เลย คือนี่ยางรถแตกกำลังสิทำคลิป
แล้วก็ยางยางยางรถที่เจ้าว่าแดงอ่ะ
เออ
ว่าจะบางพังเลยว่าเสียงหยังเอาไปก็มาเบิ่ง
มื้อนี้ไปเลี้ยงงัวมื้อนี้ส่งงัวไปสวน
ถ้าไปยางที่ชอบเบิ้งอัน
งัวสามเจ้าสาม
อันตัวไหนเนี่ยโหงว่าหัว
งอกจันเด้
อืม
<laughs> งัวสามเจ้า
หลายเจ้าอยู่ในหัวเจ้าหัวเราก็มันไม่เจอ คนที่สิบไป
สามเจ้างัวประมาณสามสิบโต
โอ้โห โอ้โห
จักจักโตใช่ไหมนี่
ไปหาที่สายว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์คนเลี้ยง สัมภาษณ์นี่
ขาดที่เธอ
สิเข้ามาสัมภาษณ์นี่
ฮะค่ะที งัวจักโต งัวเจ้าหกกะว่ะ
อันนี้อันนี้เจ้าของงัวน้อยๆนี่นะเจ้าของงัวนี่ <laughs> งัวหลายๆนี่จริงยังสิเหยียบเจ้าของอยู่หรอก <laughs> งัวงัวจักโตกว่าซะหก
อืม
โอ้หลายหลายกว่างัวนะเฮือนเนาะ
งัวที่แปดโต
สาวหกโตตัวแม่จักโต
บ่ฮู้
นั่นบ่ฮู้
งัวผู้บายโต
งัว งัวเทิกงัวเทิกสิบ ตัวนี้ยางซ่ากับหมูตัวนี้ มีตลอดคนไปให้ไปสวนช่วง
หัวลุงหนุกไปขายก็แบบ คนฟังอยู่ยัง มาดูมาฆ่าตาก็
ไล่ไล่แห้งๆไล่แห้งๆมันจิเวไปนะ เอาไปยังหมากันนี่
บอลลาผ่านแล้วเนาะ ด้านหาทั้งข่าวเขากลางนี่ แล้วก็ก็มีได้ทั้งข่าวเขากลางนั่นน่ะทั้งขางทั้งสวนแตงทั้งอูหันแล้วก็สวนแตงในว่านหั่นน่ะ สองทางนั่นน่ะ ทางทางที่มียามมาออกมาคือ
ไปไปไป
แม่เลยเว้ย
เดี๋ยวสิไปเลี้ยงปล่อยเข้าสวนอ้อยเนาะ ปล่อยเข้าสวนอ้อยที่พักดินยุด เลี้ยงงัว นี่ก็เป็นสวนอ้อย
ตรงนั้นในคำดำ เออนี่คำดำอีกคำดำ
สวนอ้อยน้ำตาลมิตรฝน มันเถานี่งามเนาะตรงนี้ฮะ กว่ามันห้าสิบเท่า เจดาวานะ งัวหลายเจ้ามามารวมกันเลี้ยงน้ำกันเนาะนี่
เขาเรียกว่าช่วยอยู่เป็นแบบนี้
ผู้ผู้เจ้ผู้
นี่ฝนจะตก
เห็นยิงยางไวๆอยู่ เจ้าหนึ่งไปก่อนละ
โอ้โตบ่นี่เหรอ งัวเหรอสบายเลย นี่ก็บ่ถือจองเนาะ ก็บ่ถือแล้วบ่หัวบ่สิตก
อืมกดนะ ป้าเต็มที่หายางขึ้นเมื่ออีกเนาะ
แต่ฝนตกห้อง ก็อยากทิ้งงัวไปเลย เป็นนะแม่มันไปมันไปเป็นไปเป็นหยังงัวน่ะมันบ่
หลายโทรศัพท์
ไหลแห้งเนี่ยตอนนี้ฮะมันสิรับละ
ไหน เดี๋ยวมันได้
รับตาช่วยๆอยู่
ไหนนี่เนี่ยฮะมันกับงามๆจ้ะ
อ่าสวนมัน
อะไรแค่เนาะ
นี่นี่ก็สวนอ้อย โอ้อ้อยน้ำตาลนี่งามงาม เบิ่งเบิ่ง ไปไป
ไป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  มาเขาคนละใส่
นักขนาด
โรงเรียนเจ้เฮ็ดหยังฮะ
ใจสีไหนไว้สีแดง
เจ้พ่อน้ำวงเหรอฮะ
ยังมายืนรับได้ เดี๋ยวไปหน้านู่นพูนได้ ฮะคำขึ้นเจ้าพัดไปถ่ายอยู่หน้านู่นพูน ไปบอกขึ้นเถากันแล้ว บอลลัดเดี๋ยวมีแต่ทางหน้าเถากัน มัวจะเอาข่าวไปแล้วอ่ะ เอาออกมา มื่อหนาก่อน มื่อไหร่จะเอาเข้า เรียงหลายมืออยู่ดอก
โอ้ยกาย ก็เลี้ยงอยู่นี่แล้วผู้เดียวก็ได้จะเป็นหยัง
แม่ ไปไหมล่ะ ไปเลยงามโพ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 ข่าวไปน้ำมูลพ่อเจ๊ฮะ
ไปเลย
น่านมาทางฮะเออ
เออ
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปออกละออกละไปไปไป โอ้ตกไก่เลย ถ้าทอการจะพามาคนนึงก็ลาไปเป็นผู้ เฮ้ย ตามให้ได้สิ
สีลัดสีลัด
ฮะนะไล่ออกมาสีรัดให้
สิไปก่อน มันสิคืนนะ นี่สวนนี้จะเป็นธงหญ้า
ป้าหยาหยาแท้เนาะเจ๊ มือหนาจะเอามาเข่า ถามกับเจ้าแล้วใครด กินญี่ปุ่นก่อน รับได้แล้วนะฮะ เออสีลาดอยู่
สีลาดอยู่
เอาเอาเอา
แถวนี้จะเป็นธงหญ้า ไปเลี้ยงอยู่สวน
ไปกินมาปลามึงไงนะ
สวนอ้อย สวนอ้อยที่บ่ได้ปลูกอ้อยแล้วมันก็สิมีแต่หญ้าเป็น
ไปไป จะไม่กินแป้งใส่กิน
ป่าหญ้านี่ก็ปล่อยงัวเข้าไปมันก็สิอิ่ม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต แถวบนทุกไปเรียกมันมันชวนมาแตงไม่เท่าไหร่ สวนเขาขายผักกิน
ตามหาตามหา
พูดงัวงัวเจ้านั่นก็มาละ
เอ้ยล่ะเอ้ย นี่
ฮอดแล้วฮอดธงหญ้าแล้ว เบิ่งดูหญ้านี่พี่น้องจนอยากท่วมงัว
ไหนไหนเบิ่งให้ ไหนเจ้า
พอหญ้าจนท่วมงัวแล้วเนาะนี่เนาะ แก่เบิดละหญ้า คือสิออกแล้วบัด นี่ก็ทางไปสวนคน
ถ้าที่ลงไปบอกเรา
บนลาดคนนี้ทั้งเถียง
ถ้าได้ยินเสียงไหวแล้วอะไรขึ้นมา พระเจ้ามาหัวอันเอาบักแตงเอาขนบักแตง
โย่
ลงไปเบิ่งผู้ที่ยางไปเบิ่งเลย
ถ้ามีหลายเขานางรัดแถวเถียงหันมอยมันขวามาพี่
เป็นอาหารปลาโทบกว้างๆหนึ่ง
ยังเถียงเออบอกให้มันขามภาคนี่
ทงหญ้าจนฮอดปุ๊
ทางนั้นมันไปบ่ได้ว่ามีแต่ปลากล้วยปลาหก
จนฮอดป่ากล้วยพุ
ไปบ่ได้ดอก
ข่าวกัน มันคนดื้อ
บ่แบบจังบ่แก่เสืองัวจะนำไปต่อ
มันไปลอยไปได้นะงัวนี่ค่ะ
คือบอกแก่เจ๊ผูอันมันไหวเสีย
ถูกเด้
นะ
โจ๋
นะแต่ของงัวเทียมได้ไหมค่ะ
นี่เด้อ โอ๊ยอันผู้ยังนอนจะพ่อจังนายเล่นต้อยมาบอกเลย
อืม
ไม่ต้องบอกยังก่อน
กินมันเขาเลย
งัวกินมันเหรอวะ นายศูนย์ว่านายศูนย์งัวนายศูนย์ก็ไปกิน
พอมีตัวตัว นายสู
ตายแล้วงัวนายสูดกะ
ฟาดโต
นายสูว่างัวตะแดงกับงัวนายนาง
ไปแล้ว
แม่แม่นงัวนายสูดนะเบิ่ง
อำหาไปเรียกมื้อน่ะก็ถาม